โอ้ ไปไหนกันวันนี้ มานะครับก็ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับสวัสดีช่วง เที่ยงๆนะครับคุณแม่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาพี่ผู้ไป เล่นน้ำนะครับ ช่วงเที่ยงๆแบบนี้นะครับเจ้าผู้อยู่ข้างล่างนะครับ นะครับ <laughs> ขออนุญาต เดินทางก่อนนะครับ เจ้าผู้พาเราเข้าป่านะครับคุณแม่ นี่นะครับถึงแล้วนะครับสระน้ำแต่เรา แต่เรายังไม่ได้ลงตรงนี้นะครับคุณแม่เราจะไปอีกที่หนึ่งไปเลย เจ้าผู้ นะครับเปื้อนดิน นะครับแต่เราจะไปอาบน้ำนะครับคุณแม่ไป อ่าอีกที่หนึ่งนะครับตรงนี้ ตรงนี้ไม่ได้เล่นตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะชัน เราจะไปตรงนู้นนะครับไปนะครับก็ โอ้ย ยังพร้อมกันเฮ้ นี่ครับไปพร้อมแม่อ้อย เดินตามหลังเฮ้ไปเลย โอเคนะครับ ก็ ร้อนๆนะครับไม่ได้ไปไหนกันนะครับก็ พาไปเล่นน้ำนี่แหละครับคุณแม่ <laughs> น้องพานก็ขี่ <laughs> ขี่ตามก้นแม่เนี่ยครับคุณแม่ นี่ก็ เรียกว่ายังไงดี <laughs> ขี่ยากนะครับคุณแม่ ช้างน้อย นะครับไม่เหมือนอ่าไม่เหมือนแม่ควานไอ้ไม่เหมือนแม่อ้อยนะครับ แม่อ้อยแกจะตัวใหญ่นะครับทีนี้ จะนั่งได้เต็มก้นนะครับ น้องควานถามว่านั่งเต็มก้นไหมก็ สำหรับน้องควานก็เต็มอยู่นะครับเพราะว่าน้องควานตัวเล็ก <laughs> แม่อ้อยจะนั่งแบบโอ้เหมือนนั่ง เหมือนนั่งเบาะนะครับ ใหญ่ๆ <laughs> นี่แต่พี่ปุ๊จะเหมือนจะเหมือน จะเหมือนรถมอไซค์นะครับคุณเนี่ย <laughs> นี่ครับมากับแม่อ้อยไม่ต้องกลัวว่าพี่ปุ๊จะ วิ่งจะตื่นนะครับจะอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าไม่ไป <laughs> มากับแม่นะครับเออ นี่ครับ แล้วก็พาเราเดินโอ้ยพาเข้าป่า ไอ้เจ้าผู้ <laughs> ริมสระ ตรงนี้ จะสังเกตได้ว่า สองข้างทาง ไม่มีหญ้าเลยนะคุณเนี่ยอย่าเพิ่งแซงแม่ แซงแม่แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย แซงแม่แล้ว แซงแม่แล้วอุ้ยอุ้ย โอเค <laughs> นี่แหละนะครับก็เดิน เดินหลังบ้างเดินก่อนบ้างนะครับ จะพูด นะครับ ขี่เจ้าผู้เนี่ยนะครับ จุดที่ควรระวังก็คือตอนที่แบบ ยังไงดี ช่วงที่เขาแบบ ก้มนะครับ เพราะว่าเราจะ เราจะ อ่า มันจะชันนะครับ เรียกว่ายังไงดี <laughs> เวลาที่เขาก้มนะครับ เราจะไหลไปข้างหน้านะครับ อ่า ต้อง <laughs> ต้องหนีบ <laughs> นี่ครับ เราต้องเกร็งเท้าเราหนีบนะครับ หนีบเขาไว้ แล้วก็จับเชือก นะครับ จะมีเชือกตรงนี้ เอาไว้จับ นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ มีแค่เรื่องที่ ตอนเขาก้มนะครับ อ่า อย่างเช่นตอนลง ลงเนินลงอะไรเนี่ย ก็จะต้อง อ่า เรียกว่าระมัดระวังนิดนึงนะครับ พยายามอย่าตกเขานะครับ เข้าป่า โอ้ย มีแต่ป่าเลย ผู้บอกตอนนี้จะถึง ตรงนู้นก็มี ไม่ให้ผมลง มาลงตรงนี้ ฮะ นี่ครับ ก็ เดินตามริมสระมาเรื่อยๆ อย่าเข้าป่าผู้ ฮะ นี่ครับ โชคดีที่ไม่มีมดแดงนะครับ เดี๋ยวผู้พาลุย ไปลูก นี่ครับ เออ โอ้โห ไม่อ้อย โอ้โห ดังเอื้อเลย โอ้ ไอ้พวก นี่ครับ จะสังเกตว่ามันจะชันนะครับตัวเนี้ย ตกลงไปนี่ เจ็บเลยนะครับ โอ้ โอ้ย แซงแม่ละ มันเป็นป่าผู้แซงไม่ได้ลูก นี่ครับ ก็ ถามว่าวิ่งไหม ไม่วิ่งครับ แต่ว่าจะแซงแม่ อ่า ใกล้ถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวอยู่ข้างหน้านี่เอง เออจะหนีนะ เออ เลย นี่ครับ ถึงทุ่งนาละ เอ้ย ผู้ใด ไม่ใช่เจ้าตาล เจ้าตาลอยู่กับคุณหมอ อ๋อ เป็นสุนัขของ อ่า พนักงานที่เขาดูแลเครื่องสูบน้ำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทุ่งนา นาเราอยู่นู้นนะครับ อยู่ไหนอยู่ไกล โอเค นะครับ ถึงแล้วนะครับตัวไหน เดี๋ยว อ่า เราจะเล่นตรงมุมนี้แหละ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศข้างล่างนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต ลงก่อนนะครับ <laughs> เอา นี่แม่อ้อยก็จะเอาเชือกมาด้วย อันนี้เราจะไม่ได้ให้พ่อควานขี่นะครับ น้องควานจะปล่อยทั้งคู่เลย ค่อยๆบุค่อยๆ เอ้า โอ้ย เฮ้ย มันสั้นด้วยเนี่ย ถึงแล้ว เอาเดี๋ยวลงก่อนลูก ลงก่อน ยกขา โอเคยกขาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยกขายังไงโอ้โห พอแล้วพอแล้ว อ่ะลงมาแล้ว จัดการเอาลงก่อนเลยผู้ผู้เล่นก่อนแม่ เดี๋ยวแต่งตัวก่อนนะครับผูกโซ่แม่อ้อยก่อน โอ้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอ้โห ไม่รอแม่เลยเอ้า กูบอกผมร้อน ผมขอเล่นก่อน ไอ้
โอ้ย
นี่นะครับเดี๋ยวใส่โซ่แม่อ้อยก่อนนะครับเพราะว่า เรา โอ้น้ำกระเด็นมาถึงนี่เลย <laughs> เพราะว่าเรา พี่ผู้เราไม่ได้ผูกนะครับคุณแม่เราต้องเอาแม่อ้อยเป็นตัวดึงไว้นะครับถ้าว่าปล่อยด้วยกันทั้งคู่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะลงไปลึกนะครับ เออผู้ เบาลูกเบา เดี๋ยวไหนเจ้าผู้อยู่ไหนผู้บอกผม ลงก่อนนะแม่ แม่อ้อยแม่อ้อยเปียกหมด อะไรแม่อ้อย ผู้ไปไหนแล้ว ผู้ไปนู่นแล้ว
โอ้ย โอ้ยมา โอ้ยมา
มาแล้ว ไหน คือไปเล่นก่อนแม่
นี่
ผู้บอก <laughs> ผมรอแม่ก่อน
อ๋อ
อาจารย์ผู้ ไปลงก่อนเลยเฮ้ย เลยลงก่อนเลยลงก่อนเลยตุ้มเลยตุ้ม
เฮ้ย
ไป ไปเลยลงก่อนเลย ลงก่อนเลย ลงก่อนเลย
นี่นี่
ลงก่อนเลย เฮ้ย เรียบร้อย จัดการพี่ปุ๊ อ้าเบาๆเบาๆ แม่อ้อยลงแล้วนี่ คลิปนี้ ไปกันยาวๆลงแล้วเอ้ย มุดน้ำ เอ้ยแม่อ้อย มาดูกันว่าแม่อ้อยเขาจะเล่นนานสักแค่ไหนนะครับหรือว่า เล่นแป๊บเดียว ไอ้เจ้าผู้มุดน้ำ ไอ้เจ้าผู้ <laughs> นี่ครับ เราเราพาเข้ามาตรงนี้นะครับเพราะว่า อ่า มันเป็นทรายนะครับคุณแม่ อ่า ตรงตรงนู้นนะครับมัน มันเป็นดินเหนียวครับแล้วก็มันมันไม่มันไม่เรียบแบบนี้นะครับก็คือดินมันที่ลมนะพ่อ ดินมันเป็นดินเหนียวนะครับคุณแม่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นทราย อ่าก็คือช้างเขา ชอบเล่นนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีดินหล่มดินดูดหรือว่าจมโคลนนะครับอันนี้ก็คือเล่นได้ นะครับดินแข็งโป๊กเลย แม่อ้อยเออ เบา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 ผู้เห็นแต่ก้น <laughs> ไอ้เจ้าผู้ <laughs> เห็นแต่ก้นเออ <laughs> นี่ครับ ก็ ถ้าพามาแบบนี้นะครับ ก็ เขาจะได้แบบผ่อนคลายนะ แม่อ้อยนอนทับพี่ปุ๊ได้เนี่ย <laughs> โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวให้เล่น เล่นน้ำเสร็จนะครับ ก็จะมาเล่นโคลนตรงนี้ เล่นโคลนเสร็จก็เล่นน้ำนะครับ สลับกันไปกันมาแบบนี้นะครับ อยู่พักหนึ่งนะครับคุณแม่ นะครับ คลิปนี้ก็ ให้น้องกับคุณแม่ได้เล่นน้ำกันนะครับ เราเดินมาจากนู้นนะครับ ระยะทางก็ประมาณสัก สี่ร้อยห้าร้อย เมตรได้นะครับ ไม่ไกลจาก บ้านเรามากนะครับ แต่ถ้าเราลงตรงมุมนู้นนะครับ ก็จะ สองร้อย เมตรนะครับ แต่ว่าเราลงมาตรงมุมนี้นะครับ เพราะว่ามันเหมาะนะครับ เหมาะกว่า ตรงมุมนั้นมันจะ เป็นดินเหนียวแล้วก็มีต้นไม้ด้วย เดี๋ยวจะไปหักต้นไม้เขา ตรงนี้ ไม่มีนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้น้องควานนะครับ คุณแม่ ขออนุญาตนะครับ จบคลิปลงนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คุณแม่ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านเลยนะครับ ที่ร่วมติดตามรับชม ให้กำลังใจพี่ปุ๊นะครับ แล้วก็แม่อ้อยกันมานะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยนะครับ